คุณอรรถวุฒิวันนี้มาร้องปปปเรื่องอะไรครับ
อ๋อร้อง พนักงานสอบสวนร้อยตำรวจเอกอนันต์ศรีแสนครับกับหัวหน้า
สพ
พนักงานสอบสวนสภ.นางรองครับผม
นางรองนะ โอเค
ครับประเด็นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับผมแล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับ
ปฏิบัติหน้าที่
ผู้เสียหายและเด็กนักเรียนโรงเรียนนางรอง นักเรียนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและนักเรียนอื่นๆที่ได้ร้องเรียนกับสำนักงานพื้นที่เขตการศึกษาสพมบล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์และหน่วยงานภาครัฐนะครับ
อ่า
จากการกระทำของ คุณครูในโรงเรียนและผู้ บริหารครับผม
นี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ
ครับผม
เห็นบอกสองคนนะฮะที่โดม
อีก
โดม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 
โดมอเนกประสงค์
ครับของโรงเรียน
ครับผม
เออ
อันเนี้ย คือน้องบาดเจ็บจากการแข่งขันกีฬาสี
ครับ
นะครับ
เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม
เออ
2567น้องบาดเจ็บที่เส้น
ครับ
ตามใบ
อืม
รับรองแพทย์ระบุ โดยผมเป็นผู้ปกครองต้องอุ้มเข้าห้องน้ำนะครับ
ครับอืม
แล้วก็ยังมีคลิปเดี๋ยวผมจะส่งให้ท่าน
โอเค
นักข่าวนะครับผม
ได้ครับ โดมมันล้ม
นี่ ครับผม
อุบัติเหตุนี่น้องอีกคนหนึ่ง
ครับน้องปฏิภาณ
เอ็นฉีกขาดเลยนะ
ครับเอ็นขา
เออ
ครับผม นี่ครับ นี่
โอ้รักษานี่ยังรักษาตัวกันอยู่เนี่ย
ครับผม
ใช่ไหมของหลานเรานี่อยู่ที่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาล
ทั้งคู่ ที่ รามาธิบดีส่วนน้องรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
รามานะ ครับ ครับ
ครับผม
อืม
น้องปฏิภาณสมประสงค์กับนายสหัสเดชะเอี่ยม
เหตุเกิดเมื่อไหร่นะ
สำอางเหตุเกิดวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ที่โดมอเนกประสงค์สนามบาส
เดือนกรกฎาคม 2567 ของโรงเรียน
โรงเรียนนางรอง
อืม
เวลาแข่งขัน 13 นาฬิกาถึง 14 แต่เวลาที่เกิดเหตุประมาณ 14 นาฬิกา
น้องสองคนนี้เป็นนักกีฬา
สีชมพู
สีชมพู
นักกีฬาบาสเกตบอล
บาสเกตบอล
สีชมพู
เลยได้รับบาดเจ็บทั้งคู่
ได้บาดเจ็บทั้งคู่และคุณครูไม่โทรแจ้งรถโรงพยาบาล
หนักทั้งคู่ อืม
ไม่มีการปฐมพยาบาลแล้วเมื่อเด็กถึงโรงพยาบาลก็ยังส่งคุณครู
อืม
วีรยุทธ์อุ่นจิต
อืม
นะครับเข้าไปทำร้ายร่างกายและไปขู่ฆ่า
ผู้ค่าถึงโรงพยาบาล
ขู่ ถึงสถานที่ราชการหอพักผู้ป่วยในตึก 4 ชั้น
อ่า
3 ห้องผู้ป่วยศัลยกรรมเตียงที่
อ่า ครับ
1 แล้วเด็กบาดเจ็บถึง 4 วันถึง 5 วันละ
อืม
ผู้บริหารเพิ่งมาเยี่ยม
อืม
โดยรองผู้อำนวยการมนัญสยา
ครับ
แกกูลกับครูทองใบสิงหวงศ์และครู
อืม อ่า
คุณครูสันศรีเพิ่งมาเยี่ยมและวันต่อมาคุณครูมยุรีและครูไกรวุฒิ
อืม ครับ
ก็เพิ่งมาเยี่ยมโดยให้เหตุผลว่า ทางโรงเรียนยุ่งเก็บอุปกรณ์
อืม
เกี่ยวกับการแข่งขันผมก็เลยแย้งไปว่า งานกาชาดเขาเก็บกันวันสองวันก็เสร็จแล้วงานกีฬาสีเก็บตั้ง5
อืม
วัน
อืม
แล้วทำไมถึงส่งเด็กมาส่งคุณครูมาขู่ฆ่ามาทำร้ายน้อง
ครับ
และส่งคนอื่นมาล็อบบี้แล้วอีก เพราะว่าเราโทรแจ้งสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาและ ร้องไปหน่วยงานภาครัฐที่จังหวัด บุรีรัมย์
อืม
ทางคุณครูเกิดความไม่พอใจ
อืม
กับการกระทำของผมเพราะว่าผมต้องเรียกร้องความยุติธรรมเพราะ
อืม ให้กับหลานเรา
มันเกี่ยวกับ มาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เหตุเกิดในโรงเรียนในขณะที่เด็ก
อืม
อยู่ในอำนาจของคุณครู
อืม
และผู้ปกครองอยู่ในเหตุการณ์ผู้ปกครองร้องขอให้คุณครู
อืม
ปฐมพยาบาลให้คุณครูเรียกรถโรงพยาบาลแต่คุณครูที่อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่มีภาพอยู่ใน Facebook งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนนางรอง
อืม
ซึ่งผมแคปไว้หมดแล้ว
อืม
ทั้งผู้บริหารทั้งหมดเลย
วันนี้เราเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องมาร้องบกปปป
เพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสภ.นางรองและคุณครู
พนักงานสอบสวนอืม
ทั้งเจ้าพนักงานสอบสวนแล้ว ทางกองทุนยุติธรรมทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบอกว่า ให้ตำรวจตัดเลขคดีเพื่อน้องจะได้รับเงิน ผู้เสียหายในคดีอาญา
อืม
แล้วมันจะมีเงินของ กองทุนฉุกเฉินของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสพม.บล.
อืม
ซึ่งเราร้องขอโรงเรียนไปแล้ว การที่น้องจะได้เงินเยียวยาจากสำนักงานเขตก็คือว่าทางโรงเรียนทางผู้บริหารและผู้อำนวยการจะต้องทำเรื่องไป
อืม
แต่เราได้สอบถามกับผู้บริหารผู้บริหารบอกว่า ไม่มีเงินใดๆที่จะเยียวยา
อืม อืม
แล้วมีการข่มขู่เด็กและผู้ปกครองแล้วเด็กยังมีเงินประกันอุบัติเหตุกลุ่ม
อืม
ซึ่งโรงเรียนโดย ท่าน ผู้บริหารผู้หญิง นะครับสองท่านแจ้งกับผมว่าเด็ก ไม่ได้ทำประกันและเด็กไม่สามารถเบิกประกันส่วนนี้ได้
อ๋อ ครับ
แต่ผมและแม่เด็ก
อืม
ไปสำนักงานคุ้มครองผู้เอาประกันภัย
อืม
คปภ.จังหวัดบุรีรัมย์โดยท่านผอ.นะครับผอ.คปภ.จังหวัดบุรีรัมย์เช็คให้ผมแล้วก็มีเลขกรมธรรม์
อืม
แล้วผมก็ยื่นเบิกเคลมกับบริษัทประกันได้เงินเป็นที่พอใจแล้ว
อืม
แล้วโรงเรียน มีการโอนเงิน โดยเงินส่วนนี้ จากเด็กที่เสียผลประโยชน์หลายหลายคนก็คือว่าเด็กเนี่ย ตามหลักแล้วการโอนเงินของบริษัทประกัน บริษัทประกัน จะต้องแจ้ง หรือเงินจะต้องเข้ากับผู้เอาประกันภัยแต่เงินทั้งหมดเนี่ยมันไปเข้ากับคุณครูท่านหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่ง คิดดูว่าเด็กโรงเรียนนางรองตัวเลขคร่าวๆ 3,300 คนถ้ามีการเคลม1ครั้งนอนโรงพยาบาล1คืนก็คือ500 บาท
อืม
หรือถ้าบาดเจ็บ1ครั้งไปรับเงินกับ บริษัทประกันในเงื่อนไขเนี่ยก็อีก300ในกรณีไม่ได้นอนโรงพยาบาล
ครับ
แล้ว คิดตัวเลขคร่าวๆว่าถ้าเอา 3,300 คูณ300หรือคูณ500ตัวเลขมันก็เฉียดล้าน
อืม
ประมาณ1ล้านแล้วการกระทำอย่างเงี้ยผมร้องขอมา6ปีเพราะน้องสหัสเดชะเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี้ย6ปีแล้ว
อืม
ทำไมโรงเรียนไม่เปิดเผยหน้าตารางกรมธรรม์ทำไมถึงปกปิดหน้าตารางกรมธรรม์แล้วเงินประกันทั้งหมดเนี่ยทำไมไหลไป เข้ากับคุณครูท่านนี้
ใช่
โดย การโอนการจ่าย มันไม่ตรงไปตรงมาจากบริษัทประกันแล้วผู้ปกครองไม่สามารถตรวจสอบได้
ต่อสัปดาห์
แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราร้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
และเราร้องไปที่สำนักงานเขตหลายครั้งหลายเลขอาทิเช่นเลข66เลขลับ66เลขลับ57 เลขลับ70
อืม อืม
71 73 75แล้วแม่เด็กแล้วก็ ผู้ปกครองเด็ก อื่น นะครับ
อืม
ยังมีเรื่องอนาจารอีก
อืม
นะครับ ทางโรงเรียนเพิกเฉยผู้บริหารเพิกเฉย เราร้องขอเราไปแล้วเราสอบถามแล้วตามขั้นตอนแต่ท่าน ไม่ให้ความยุติธรรมกับเด็กยังมีการขู่ ทำร้ายเด็กโดยเฉพาะในใบรับรองแพทย์ระบุให้เด็กเนี่ย ต้องพักในเรื่องเดินท่านผู้บริหารก็ยังบังคับให้เด็กเดินแล้ว ทางเขตพื้นที่การศึกษาขอให้จัดห้องเรียนเพื่อไม่ให้เด็กเดินเรียน โดยผู้บริหารได้เซ็น อนุมัติแล้วแล้วเด็กมีห้องเรียนอยู่ที่ห้อง217อาคาร2แต่รองผู้บริหาร1ท่านเป็นผู้หญิง จะบังคับให้เด็กเดินเรียนขอห้องคืนวันนี้ผมก็เลยมาร้องที่
แล้วก็ปปป
ปปปป.ครับผม
อ่า
ตาม จังหวัดและหน่วยงานภาครัฐ ได้แนะนำมาครับผมหลังจากนั้นก็คือจะต้องนำเด็กไปที่กระทรวงศึกษาธิการกับ
แนะนำมา อ่า
พบท่านเลขาสพฐ.
ครับ
ครับผมตามนัดไว้
จะไปเมื่อไหร่ครับ
ไป
จะไปเมื่อไหร่
หลังที่คุณหมออนุญาตออกจากโรงพยาบาลรามาธิบดี
อนุญาตแล้ว ได้ โอเคครับ
ครับผมต้องรักษาตัวขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมันต้องเข้า Facebook ภาพ อันนี้นี่ครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ
มีภาพตอนแข่ง
เดี๋ยวนะครับตอนแข่งอันนี้คุณครูที่ร่วมนะครับ
เอาไม่เอาฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราต้องไปเบลอหน้าเขาหมด
ครับผม
ภาพตอนอุบัติเหตุที่มันถล่มลงมา
อ๋อ
ไม่มีไหม
ไม่มีครับมีแต่ภาพที่คุณครู
ไม่มีนะ ที่เขาแข่งเดี๋ยวโอเค
ลงอยู่ใน Facebook
กิจกรรมอยู่โอเค
ครับผม